สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ลอง test สตรีมยาร์ด เป็นครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกค่ะ เราลองใช้ สตรีมยาร์ด เป็นครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวเราจะลองหมุนกล้องดูนะคะ เป็นแบบนี้ดีกว่า นี่ ลองดูค่ะ เราอยากรู้ว่าถ้าเรา stream แบบ real time มันจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงนะคะ นี่ด้านนอกค่ะ หลังบ้าน แต่ยังไม่มีค่ะวันนี้ ให้ดูท้องฟ้า ฝนตกมาหลายวันแล้วก็ลมแรงด้วย ถ้าใช้แบบนี้ได้เราก็จะไป stream ข้างนอกได้นะ ก็ดีไปอย่างนะ สะดวกดี ตอนนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เข้าหน้าหนาวแล้ว ใบไม้ก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองแบบที่เห็นนะคะ แล้วก็จะร่วงไป ตอนนี้ก็ยังไม่มีเพื่อนๆเข้ามาดูนะคะ เราแค่ต้องการจะเช็ค จะลองดูอะค่ะ อันนี้เป็นต้นเชอร์รี่นะคะ ปลูกไว้ข้างบ้าน เพราะว่าหน้าร้อนนี่จะได้ร่มเงา เพราะถ้าหน้าร้อนนี่ก็จะร้อนเนาะ ลมมา ลมแรงแล้วด้วย <coughs> เราจะลอง stream สักครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆใครที่ผ่านไปมา อันนี้เป็นการทดลองใช้ StreamYard ครั้งแรกค่ะ โกดอน <coughs> โกดอนนั่งอยู่นี่ โกดอน โกดอนครับ หนาวแล้ว พี่ดอน หนาวแล้ว พี่ดอน โกดอน จะไปไหน บ้านก็จะอยู่ติดถนนนะคะ ทางนู้นที่เห็นนั่นก็คือทางเข้าไปในหมู่บ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะลอง stream ดูสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ15นาทีก็ได้เนาะ เอาแค่15นาทีพอครึ่งชั่วโมงจะยาวไป เพราะเราไม่รู้ว่าเขาลิงก์ถึง YouTube หรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเราตั้งค่าถูกหรือเปล่า แต่เมื่อกี้เราก็กดตรง YouTube แล้วนะ เดี๋ยวคอยดูค่ะ จะขอสักประมาณ15นาที ลมละลมแรง ลมมาละ วันนี้ก็อากาศเปลี่ยนแล้วค่ะ หนาวขึ้น หนาวขึ้น ลมหนาว ช่วงเช้าๆตอนนี้ก็ประมาณ10โมงได้เนาะ แสงแดดก็ไม่มีค่ะ ไม่มีมาหลายวันละ มีอยู่แต่ว่ามีน้อยค่ะ อันนี้เป็นต้นแอปเปิลนะคะ ปีนี้ไม่ค่อยมีลูกเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนที่เข้ามานะคะ เราลองใช้ StreamYard เป็นครั้งแรกนะคะ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง สรุปแล้วคือเราใช้บนมือถือได้นะคะ แต่เมื่อกี้ที่อ่านดูเขาบอกว่าถ้าใช้ฟรีนี่ใช้ได้ประมาณ 20 ชั่วโมงต่อเดือน หลังจากนั้นเราต้องอัปเกรด เราต้องจ่ายตังค์ อันนี้เราลอง stream ดูนะคะ เพื่อนๆลองแชทมาก็ได้นะคะว่าจะเข้าไหม เพราะเราเพิ่งลองเป็นครั้งแรก ลองแชทมาทักทายกันนะคะ ถ้าได้เป็นอย่างนี้ก็ดีอ่ะ เราได้ไป stream ข้างนอกได้ ลองแชทมาทักทายกันได้นะคะ เรากะจะ stream ประมาณ 15 นาทีก็พอแล้วค่ะ แล้วเราก็จะเข้าไปดูใน YouTube ว่า มันใช้งานได้ไหม มันลิงก์ถึงกันจริงไหม พอเมื่อกี้เราก็กดไปแล้วนะว่า stream ผ่าน YouTube stream ไปที่ YouTube <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมงเช้าแล้วนะคะที่นี่ แล้วใบไม้ก็เริ่มเป็นสีเหลืองแล้วค่ะ เข้าหน้าหนาวแล้ว อากาศก็เย็นแล้วก็ลมค่ะ หนาวลมช่วงนี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินหรือเปล่า เพื่อนจะได้ยินหรือเปล่าเนาะ เราลอง test ดูครั้งแรกค่ะ ถ้าใช้ได้ดีเราก็จะใช้ตัวนี้ เพราะเราจะได้ไปไหนมาไหน จะได้เข้าปงเข้าป่า เราจะได้ stream ได้ไปกางเต็นท์ในป่าอย่างเงี้ย ก็ลองสักประมาณ 15 นาที ตอนนี้ก็ 7 นาทีไปแล้ว แต่ อากาศเย็นค่ะ รถก็วิ่งผ่านหน้าบ้านค่ะ บ้านก็ทำซ่อมไปเรื่อยๆนะคะ คือไม่ได้ซ่อมแต่คือต่อเติมไปเรื่อยๆค่ะ คือเราต้องใส่ลูกกรงรอบบ้านค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ ต้องใช้เวลานิดนึง แล้ววันนี้ช่างก็มาทำบ้านให้ด้วย ทำหน้าต่างข้างบนฝั่งนู้น ถ้าเป็นหน้าร้อนเราก็จะนั่งกันตรงนี้ค่ะ นั่งแล้วก็บาร์บีคิวปิ้งย่างกัน ทำอะไรกันก็ว่ากันไป ฝรั่ง อันนู้นเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้เป็นหมู่บ้านค่ะ อันนี้เป็นต้นแอปเปิล ซึ่งปีนี้ก็ลูกน้อยมาก เพราะต้นแอปเปิลเนี้ยอายุมากแล้ว เราลองทดลองแอปนี้ดูนะคะ ว่าจะใช้ได้ไหม เขาให้ใช้ได้ฟรี 20 ชั่วโมงต่อเดือน ถ้ามากกว่า 20 ชั่วโมงเราก็ต้องอัปเกรดแล้วก็จ่ายตังไป อันนี้เป็นต้นเชอร์รี่นะคะ เราต้องการร่มสำหรับหน้าร้อนค่ะ เพราะหน้าร้อนที่นี่ถ้าจะร้อนจริงๆก็ร้อนเหมือนกันนะ ร้อนเอาเรื่องอยู่ ดูรอบๆบ้านไปก่อนค่ะ ยังไปไหนไกลไม่ได้ อยากจะลองดูอะค่ะว่าใช้งานได้ดีไหม อันนี้ก็เป็นบันไดลงไปชั้นล่างค่ะ ที่บ้านจะมีชั้นล่างด้วยนะคะ อันนู้นค่ะ ประตูชั้นล่าง แล้วก็บันไดเราก็ยังทำไม่เสร็จ เราต่อขึ้นมาใหม่ เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วสีเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ เขาเรียกอะไร ผนังบ้าน นี่ค่ะ รถช่างก็มาทำบ้านให้เรา ทำหน้าต่างด้านบน เราก็จะเปลี่ยนสีบ้านเป็นสีขาว ต้นไม้ก็เริ่มสลัดใบแล้วค่ะ แบบนั้น จริงๆเห็ดก็มีนะ อยากจะพาไปเก็บเห็ดอยู่ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นแล้วล่ะ ถ้าเราเข้าป่า เพราะว่าใบสีเหลืองๆน่ะ ต้นไม้น่ะ มันจะหล่นเต็มไปหมดเลยในป่า สำหรับเพื่อนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะคะ ตอนนี้เรา ทดลองใช้ สตรีมยาร์ด เป็นครั้งแรกนะคะ เราจะ stream ประมาณ 15 นาทีค่ะ เราจะทดลองใช้ดู เพราะว่า สตรีมยาร์ด ใช้ผ่านมือถือได้ค่ะ ไม่รู้ว่าพูดชื่อได้หรือเปล่าเนาะ แต่พูดไปแล้วอะ มันก็ไม่น่ามีอะไรที่ต้อง ปิดบังนะ ใครๆก็รู้ เราก็แค่ลองดูค่ะ ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ หน้าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ใบไม้ก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะหล่นหมดค่ะ เมื่อถึงหน้าหนาวเต็มที่ แล้วหิมะก็จะตก เอ้ย หนาวมาก ไม่ได้ดูอุณหภูมิว่าตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ นั่นเป็นบ้านเพื่อนบ้านค่ะ เขาก็จะเป็นบ้านแล้วก็ โรงจอดรถก็จะติดติดกันค่ะ อันนู้น คล้ายๆทาวน์เฮาส์บ้านเราแต่ว่าจะใหญ่กว่า โรงรถของบ้านเราก็จะติดกับอีกบ้านหนึ่ง ถ้าใช้ได้ในบนมือถือแบบนี้ก็ดีนะ เวลาเข้าป่าเราก็จะได้ stream ได้ โกดอน เสียงโกดอนร้อง แมวที่บ้าน เมื่อวานก็ไปยิงโดรนในป่ามา แต่ตลกมาก ยิงแล้วโดรนบินหายไป ตกใจแทบตายเมื่อวานนี้ คือช่วงที่เรายิงขึ้นไปมันตรงกับแสงอาทิตย์พอดี แล้วเป็นช่วงที่เรากดอีตรงเขาเรียกอะไรคันเร่งว่านั่นแหละโดรนหายไปเลยแล้วเราไม่รู้เฮ้ยแล้วไปอยู่จุดไหนวะเนี่ยแล้วเราถ้าเกิดเราจะถอยหลังหรือเดินหน้าเราไม่รู้ว่าโดรนเราอยู่จุดไหนเราก็จะถอยแบบผิดๆมันก็ยิ่งจะไปไกลเรื่อยใช่ป่ะเมื่อวานใช้เวลาอยู่นานเหมือนกันยิงโดรนขึ้นไป แล้วทีนี้หาจุดไม่เจอแต่จริงๆแล้วอ่ะเรามีปุ่มกดให้เขาบินกลับมาหาเราได้เนาะแต่ยังใช้ไม่ค่อยคล่องไง มันก็เลยโอ้โหต้องปรับ กล้องกันยกใหญ่เลยเมื่อวานนี้ไปสองคนกับเพื่อน กว่าที่จะเจอว่าอยู่ตรงไหนก็อ้อ ถึงจะเอากลับมาได้ แดดไม่ค่อยมีค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นแอปเปิล มีเกือบทุกบ้านอะเนาะต้นแอปเปิลเนี่ย นี่ก็เป็นบ้านเรา ยังทำไม่เสร็จยังต้องเก็บรายละเอียดอีกเยอะเลย บ้านก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาว ช่างก็กำลังทำอยู่ตรงนี้ตอนนี้ ช่างที่นี่ก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ นานคือใจเย็นมากอะ รอกันเป็นชาตินะกว่าจะได้ทำบ้านอะ เขาไม่ค่อยรีบ ถ้าเป็นบ้านเราดีโอ๊ยต้องเอาตังค์ไว้ก่อนต้องรีบมาไม่งั้นเราคู่แข่งเยอะที่บ้านเราแต่ที่นี่ไม่ใช่ ไม่สนใจเขาไปเรื่อยๆเฉยๆของเขา ทำเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ตอนนี้ก็ได้13นาทีกว่าๆแล้วเอาเราจะประมาณ15นาทีนะคะต้องขอบคุณมากเลยที่เข้ามาดูนะคะ เราทดลองค่ะ ว่าแอปนี้จะใช้ได้ไหม หรือว่าจะมีผลอะไรมั่งถ้าเราใช้ เราแค่ลองดูค่ะ ถนนนั้นเป็นถนนเข้าเมืองนะคะห่างจากบ้านก็ประมาณเดินไปได้อะ ไม่ไกล มันเป็นเมืองเล็กๆแต่ก็มีครบทุกสิ่งอย่างค่ะ แต่ต้นไม้เขาจะเยอะที่เนี่ย ต้นไม้เยอะมาก เพื่อนๆถ้าแชทได้ลองแชทมานะคะ ว่าเป็นแบบไหนบ้างอะ เราไม่รู้ว่าแชทได้ไหมเดี๋ยวต้องกำลังเช็คอยู่ เราไม่รู้ว่า จะแชทมาได้ไหมจากฝั่งนู้นแต่ก็น่าจะได้นะ เอาละค่ะ15นาทีเดี๋ยวเราจะต่ออีกประมาณ2นาทีนะเผื่อเขาจะหัก ตอนนี้เป็นบ้านเพื่อนบ้านอยู่คนเดียวยาย เก่งมากคนที่นี่เขาเก่งนะเขาเป็นความเป็นส่วนตัวสูงแล้วก็ความเป็นตัวเองสูงเขาอยู่ได้โดยที่ไม่ลำบากอะพึ่งตัวเองอะ ก็มีความสุขในแบบของเขาเนาะคน ผู้ใหญ่ที่นี่ ไม่ต้องพึ่งลูกพึ่งหลานอยู่คนเดียวก็อยู่ได้บ้านหลังเบ้อเร่อเลย แสงแดดไม่ค่อยจะมีเลยนะคะ ตอนนี้ช่างเอาไม้มาวางไว้หน้าบ้าน ทำกัน ใหญ่โตเลยช่างตอนนี้ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะออกไปที่ร้านเรา ซึ่ง แต่งร้านไว้ค่ะแต่งร้านไว้นานละซื้อไว้นานละแล้วทีนี้ก็ทาสีแล้วก็ใส่พรมพื้นพรมแล้วก็ยังไม่เสร็จดีค่ะ เราคิดว่าเราจะเปิดร้านนวดแต่เรายังหาคนมานวดไม่ได้เลยแต่ก็ทำให้เสร็จก่อนก็ดีเหมือนกัน จะได้ร้านจะได้ไม่ดูเก่า เพราะอยากเปิดร้านนวดหอมๆอุ่นๆ แต่ไม่มียังหาหมอนวดมาไม่ได้ ก็ต้องดูต่อไป ตอนนี้ก็17 นาทีแล้ว พาไปดูไก่ไหม ไก่เราไม่ได้ปล่อยออกมานอกบ้านเลยค่ะ2 วันแล้วเพราะว่าช่างเข้ามาทำบ้านให้ถ้าปล่อยออกมานะ เดินมั่วไปหมดแน่เดินออกถนนใหญ่แน่ มาดูฝั่งนี้บ้างค่ะ ใบไม้เป็นสีเหลืองเยอะแล้วค่ะเร็วมากเลยถ้า อย่างสมมติว่า ถ้าจากร้อนไปหนาวเนี่ยก็จะเร็วจากหนาวมาร้อนก็จะเร็วแป๊บเดียวเนี่ยต้นไม้เป็นสีเหลืองหมดแล้วอะ เห็นป่านั้นนั่นไหมคะป่านั้นน่ะมีกวางออกมาวิ่งกันบ่อยๆเลยนะ จะมีกวางอยู่ครอบครัวหนึ่ง จะชอบออกมาเดินเนี่ยผ่านบ้านน่ะหลังบ้านเนี่ย ตรงนี้ว่าจะ ทำเป็นสระน้ำค่ะแต่ก็ยังไม่เสร็จ นู่นเป็นเล้าไก่ปล่อยออกมาไม่ได้ ปล่อยออกต้องวิ่งออกข้างนอกแน่เลยอะ เพราะรั้วไม่ได้ปิด ช่างกำลังทำบ้าน ไม่รู้ว่าจะเสร็จไหม 2-3 อาทิตย์ละ อันนี้เป็นไก่ที่บ้านนะคะ จริงๆแล้วเขาให้เลี้ยงได้แค่6 ตัว แต่พอเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วเพลินไงได้ไข่เยอะก็เลยเอามาเพิ่มอีกสักหน่อย อันนั้นก็เป็นต้นแอปเปิลเหมือนกัน ซึ่งปีนี้ก็ได้ลูกน้อยมาก เพราะต้นแอปเปิลแก่มากแล้ว นี่เป็นที่อาบน้ำ อันนี้ก็เป็น อ่าง อาบน้ำค่ะ ตรงนี้เป็นอ่างแช่น้ำร้อนๆหน้าหนาว ที่บ้านเราเรียกอะไร เนี่ย นี่ทำครัวนอกบ้าน เรากะว่าเราจะทำครัวนอกบ้านกันด้วย แต่ก็ยังไม่เสร็จ ต้องใช้เวลานิดนึง ตอนนี้เรากำลังทดลองใช้ สตรีมยาร์ด อยู่นะคะ ดูดีว่าผลจะออกมาเป็นยังไง จะชัดเจน จะโอเคไหม อันนี้คือห้องกระจกของบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในห้องกระจก ตอนนี้รู้สึกหนาวละ เราเดินอยู่ข้างนอก อันนี้เราปลูก ตะไคร้ไว้นะคะ ตะไคร้ใบมะกรูด นั่นก็ใบมะกรูด แล้วก็เป็นเฟื่องฟ้า ตอนนี้ดอกหายไปแล้ว อากาศหนาวลง อันนี้ก็เป็นต้นมะกรูดนะ โกดอนก็นอนอยู่ เราจะให้ดู เรามีมะกอด้วยนะ นี่คือต้นมะกอ2ต้น ไม่รู้ว่าจะรอดไหม เพิ่งปลูกเมื่อตอนหน้าร้อน มีพี่คนหนึ่งเขาปลูกแล้วเขาให้มา เราก็ตัดยอดออก ดูที่ว่าเขาจะแตกออกไหม แต่เขาก็แตกออกมาเหมือนกันนะ มะกรูด แล้วก็เราก็จะมี เนี่ย เขาเรียกอะไรนะ ตำลึง เราจะปลูกต้นตำลึงไว้4ต้น ตรงนี้3ต้น นางก็จะเลื้อยขึ้นไปบนเพดานแบบนี้ นี่ เลื้อยขึ้นไปแบบนี้ บนเพดาน คือยังไม่กล้าเก็บยอด อยากให้เขาเลื้อยไปเยอะๆก่อน นี่จะเป็นต้นตำลึง แล้วก็นี่ก็จะเป็นมะกอกอีกต้นหนึ่ง แล้วก็กระชาย นี่ก็จะเป็นต้นกระชาย ปลูกยากเหมือนกันกว่าจะโตมาแค่นี้ แล้วนี่ก็เป็นตำลึงอีกต้นหนึ่ง นี่เป็นกระชายของเรา ยังไม่ดูเลยว่าจะมีหัวไหม ส่วนนี้ก็เป็นโรสแมรี่ อันนี้คือหอมมาก ต้นนี้ก็จะหอมหน่อย ไม่ค่อยได้ทำกับข้าวหรอกค่ะ แต่ว่าปลูกไว้ สวยดี ตอนแรกมีต้น มะระด้วยนะ แต่ว่าต้นมะระตายไปละ พืชล้มลุก อันนี้เป็นห้องกระจกด้านนอกนะคะ มีห้องกระจกก็ดีอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าแสงจะได้เข้ามาเยอะๆช่วงหน้าหนาวเราเก็บน้ำตรงนี้ บ้านก็ไม่ค่อยทำความสะอาดเลยช่วงนี้ นี่ ใบจะขนาดนี้นะใบมะกรูด อันนี้เฟื่องฟ้า นี่เลยค่ะ แล้วก็นี่คือ ไปซื้อจากร้านแขกมานะคะ นี่ เม็ดแตงโม ไว้กินเล่นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโดรนของเรา ก็จะมีลักษณะเนี้ย ไม่ได้รีวิวหรอกตัวนั้นอ่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็ตัวใหญ่อยู่เหมือนกัน เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เลย 20 นาทีมาแล้ว ตอนนี้เราก็จะหยุดสตรีมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ วันนี้เราแค่ทดลองใช้เฉยๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ